สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน ชาว เฟซบุ๊ก กันทุกคน นะครับ วันนี้เราก็ จะมาประกอบ ไม่มีตากล้องให้นะ เราก็มันมองไม่เห็นนะ เราก็จะประกอบฝาสูบคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ขวานเสื้อสูบนะครับ นี่นะครับ ขวานมาแล้วประกอบไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไม่ลงให้ดูนะครับ ตามขั้นตอนไปเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน นะ น้องๆมือใหม่มือสมัครเล่น เพื่อเป็นแนวทาง นะครับ อันนี้ก็กระเดื่องวาล์วประกอบกระเดื่องวาล์วเข้าไป กระเดื่องวาล์วก็มีไอดีเสียนะครับ ต้องสังเกตเอานะครับ ก็เอาน้ำมันชโลมนิดนึงนะครับ
เปิดพัดลมให้ใครวะเปิดให้รถ
ให้รถ รถมันร้อน
รถมันร้อนเหรอ มันร้อนอ่ะไม่รถ
รถมันร้อน นะครับพอตรงเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ ไขน็อตเบอร์แปดล็อก ได้เลยนะครับ คือเป็นว่าเสร็จสิ้น การประกอบฝาสูบนะครับ ก็
เปิดตรงนี้ได้แล้วก็บอกว่าจะใส่ขอบก็ใส่ให้เธอมากิน
บาด้ามตัวทีหน่อยเอามาให้
ฮะ
หยิบด้ามตัวทีตรงนั้นดู
ไม่มีมาใส่นี่แล้ว ก็นั่นไง
ห่างไม่ชิด นี่เสร็จละ เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อย ครับเสร็จเรียบร้อย ก็ก่อนจะประกอบก็ชนมน้ำมันหยอดไป ตรงแคมตรงลูกปืนเนี่ยนะครับพอ กันหล่อลื่นนะครับ หล่อลื่นลูกปืนแคม แล้วก็ด้านบนก็จะมีบูชสองตัว บูชฝาสูบ เนี่ยหันไปดูฝาสูบ นะครับ ก็ประเคนฝาสูบ นี่นะครับเกณฑ์ฝาสูบนี่ ใส่เข้าไปให้มันเรียบร้อย มันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อีกขั้นตอนหนึ่ง เนี่ยอย่าลืม เนี่ย เราถอดออกแล้วก็ใส่เหมือนเดิมมัน ใส่เข้าไปเลย แล้วก็มีน็อตเบอร์แปดสองตัว นี่นะครับ นี่ ยึดฝาสูบ นะครับ เอาที่ถนัดของกับเพื่อนๆนั่นแหละครับ ขันให้มันก็เท่ากัน พร้อมๆกันเลย ถ้าไม่ขันพร้อมๆกันก็มัน เวลาขัน เดี๋ยวอีกหนึ่งอีกข้างอีกอีกหนึ่งแน่นข้างอีกหนึ่งไม่แน่นมาขันพร้อมๆกันขันน็อตขันไล่ครับ ไม่ค่อยไล่ครับ รึบ โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วก็อีก อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเราก็ต้องจะใส่ฝาสูบประกอบฝาสูบกัน แล้วก็ต้องไปตั้ง mark นะครับตั้ง mark ราวลิ้น mark โซ่ราวลิ้นนะครับ